สวัสดีครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับวันนี้วันเสาร์ที่สิบสองครับกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามห้าสิบหกนาทีนะครับโดยประมาณครับ นะก็เป็น อี พี สองครับสำหรับเบนซ์นะครับ จี แอล เอ สองร้อยนะครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับมาแต่ช่วงเช้าแล้วครับ นะฮะ ก็ ก่อนอื่นนะครับแนะนำก่อนครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีนะครับผมช่างปืนนะ ก็ต่อกันเลยครับ อี พี สองนะครับเป็น อี พี จบแล้วครับ มาด้วยอาการแอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ แล้วก็จากข้อมูลลูกค้านะครับ เบื้องต้นนะครับเติมน้ำยาแอร์เมื่อประมาณแปดเดือนที่แล้วนะแล้วก็ มาเติมอีกครั้งหนึ่งมั้งครับ นะแล้วพบว่าอาการแอร์เริ่มไม่ค่อยเย็น เท่าที่ควรนะครับความรู้สึกลูกค้านะครับ ก็ท่านนี้มาครั้งแรกนะครับเป็น เอฟ ซี เราครับดูเรามานานแล้ว แล้วก็ถูกใจในบางคำพูดนะครับที่เราได้พูดไป แล้วก็น่าจะเป็นข้อเท็จจริงครับ นะจึงเดินทางนำรถมาให้เราตรวจสอบ นะครับตอนนี้เราได้ดำเนินการนะครับ ตรวจสอบจุดรั่วนะฮะพบว่า ตรงวาล์วบล็อกนะครับหรือ air pressure valve นะครับมีรอยรั่วมีน้ำยาแอร์มีน้ำมันคอมรั่ว leak นะครับ แล้วจากการตรวจสอบนะครับด้วยเครื่องมือนะพบว่า รั่วบริเวณดังกล่าวนะครับจึงทำการ ถอดออกมาตรวจสอบแล้วก็ไล่ตามจุดนะครับว่ามีจุดไหนบ้างที่รั่วนะครับ ก็พบว่ามี O-ring นะครับสุด นะสองตัวนะครับอีกสองตัวก็สู้ไม่ไม่สู้ดีนะเดี๋ยวผมพาไปดู O-ring นิดนึงครับ ไม่ทราบว่าทำมาจากที่ไหนนะครับ นะ O-ring ที่ใช้เนี่ยครับ นะมัน O-ring เกรดต่ำครับแล้วมันไม่ใช่ของเบนซ์นะฮะส่วนมากแล้วถ้าเบนซ์จะเป็นสีม่วงนะครับ นะก็มีการเปลี่ยน O-ring มานะเนี่ยด้านในยับยุยี่อย่างเงี้ยฮะ นะก็เกิดอาการ leak รั่วครับ นะบวกกับครั้งล่าสุดนะครับช่างอาจจะเติมน้ำยาแอร์อย่างเดียว ไม่ได้ตรวจสอบนะครับ จึงไม่เจอปัญหานะครับนะเนี่ย O-ring สีดำแบบนี้ครับส่วนมากจะอยู่ในรถญี่ปุ่นนะครับ นะรถยุโรปจะเป็นสีออก อ่าชมพูชมพูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ นะถ้าเป็นของเบนซ์นะน่าจะเป็นสีแบบนี้ครับนะโดยมากแล้วนะครับ นะเดี๋ยวเราจะหยิบให้ดูครับในบางตัวนะ นี่ครับ นะสีอมม่วงๆแบบนี้ครับนะแดงแดงม่วงๆนี้ครับหรือไม่ก็ถ้าอันใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับม่วงๆอ่านี่คือสีของ โอลิงยุโรปนะครับเนี่ย มีหลายขนาดมากครับ นะเป็นสีม่วงๆนะครับ นะ ก็เนี่ยอย่างนี้ครับ ยุโรปเบนซ์บีเอ็มจะเป็นแบบนี้ครับ นะแล้วอ้วนมีขนาดอ้วน นะ แล้วก็มีสีที่เป็นเฉพาะตัวนะเฉพาะรุ่น นะก็ค่อนข้างใส่ผิด ผิดเบอร์มาฮะพูดง่ายๆนะผิดประเภทมาแล้วกันนะครับไม่ตรงกับ ตัวของรถเบนซ์นะครับเพราะนั้นเราดำเนินการเปลี่ยน O-ring นะสี่ตัวครับ แล้วก็ จัดการนะเติมน้ำมันคอมนะครับตวงน้ำมันคอมใหม่นะเพิ่มไป ให้ได้ปริมาณนะครับแล้วก็น้ำยาเช็ครั่วครับ บวกกับน้ำยาแอร์นะครับตอนนี้เราชาร์จน้ำยาแอร์เข้าไปแล้วครับเรียบร้อยเราดึงท่อเหลืองแล้ว นะก็สตาร์ทประมาณสัก เจ็ดนาทีได้นะเราจึงหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย EP สองนะครับก็ดูตามไปด้วยกันครับ เอฟ ซี ครับ ฝั่ง low นะฮะอยู่ที่ประมาณสักสามสิบ สามสิบสองนะครับ ประมาณสามสิบสองนะครับนะเกณฑ์นี้นะฮะ นะฝั่งแรงดันต่ำนะครับ นะคือฝั่งท่อกลับนั่นเองครับหรือ low นะ low pressure ครับ ฝั่ง high ครับเกแดงครับขึ้นมาที่สองร้อยยี่สิบ นะครับโดยประมาณนะครับสองร้อยเกือบสองร้อยยี่สิบครับ นะในกรณีที่ร่มนะครับเพราะเราจอดอยู่ในเพิงอู่แบบนี้ครับไม่มีแดดนะ แดดอยู่ด้านนอกอย่างนี้ครับ แจ๋เลยฮะ นะก็ทำได้ประมาณนี้ครับนะพัดลมยังไม่ทำ speed ครับนะ สองร้อย สองร้อยสิบห้าแล้วกันโดยประมาณ บวกกับพัดลมหน้าเครื่องยังไม่ทำ speed สุดท้ายนะครับยังไม่วีด นะเพราะฉะนั้นก็ยังเอาอยู่ นะครับถ้าเกิดความร้อนของท่อไอเพิ่มขึ้น นะพัดลมไฟฟ้าก็จะทำ speed ช่วย นะครับเพื่อประคองนะหรือช่วยลดอุณหภูมิแผงคอยล์ร้อนกับแผงหม้อน้ำนะครับให้ลงไปพร้อมๆกัน นะเพราะพัดลมไฟฟ้าเป็นหนึ่งในตัวควบคุมอุณหภูมิความร้อนครับ หรือเป็นตัวที่ทำให้ความร้อนคงที่ก็ว่าได้ นะครับนะเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะส่วนประกอบหนึ่งของการระบบระบายความร้อนไม่ว่าจะเครื่องยนต์หรือระบบ air condition นะครับก็คือพัดลมไฟฟ้าตัวเดียวเลยตัวใหญ่ ในรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็เกคงที่ครับเข็มไม่กระดิก นิ่งทั้งคู่นะครับ นะแสดงว่าคอมเพรสเซอร์ก็ผ่านนะครับ ทำงานได้ดีนะสมบูรณ์เพียงแต่แรงอัดมากน้อยขึ้นอยู่กับอายุงานที่ใช้มา เจ้าของเก่าบอกว่าวิ่งมาประมาณสักแปดปีแล้วนะฮะ นะก็คุ้มค่าแล้วนะคอมลูกหนึ่งครับ เพราะว่าสถิติคอมลูกหนึ่งนะครับ ใช้ดีๆนะครับดูแลดีๆนะเปลี่ยนน้ำมันคอมทุกปีครับ เปลี่ยนน้ำยาแอร์หมุนวนนะปีละหนน้ำมันคอมปีละหนครับให้ช่างตรวจสอบนะครับ คอมเพรสเซอร์ลูกหนึ่งอยู่ได้ประมาณสิบสองปีครับสถิตินะฮะที่ผมเคยเจอครับ นะก็สิบสองปีครับแต่บางคันนะแสนกว่าโลก็พังแล้วฮะ บางคันสองแสนโลก็พังครับ หรือบางคนใช้ได้สามปีครับพังอีกแล้วฮะสามปีลูกสามปีลูกครับ แสดงว่าระบบแอร์ไม่สมบูรณ์ครับ แล้วฝืนใส่คอมเพรสเซอร์ใหม่เข้าไปนะโดยที่ไม่ได้ทำการตรวจสอบทั้งระบบ ทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานหนักแล้วก็เสื่อมไวในที่สุดครับ บางคนนะหกเดือนลูกก็เจอมาแล้วนะ เพิ่งเปลี่ยนไปสามหมื่นกว่าบาทครับ แล้วเปลี่ยนไปได้หกเดือนครับเอาบิลมาให้ดูครับ แล้วแคปคอมมาน็อกอีกครับแอร์ไม่เย็นนะวิ่งเข้ามาหาเราอะตรวจสอบว่าคอมน็อก เพราะนั้นระบบมันอุดตันเยอะนะ ทำให้การ flow นะหรือการที่คอมเพรสเซอร์นะต้องสร้าง high pressure นะ ไม่สามารถจะ ทำแบบ balance ได้นะ นะหรือ smooth หมายความว่าถ้าคุณอัดมีกำลังอัด ตามกำลังคอมกำลังดูดก็ต้องวนกลับมาครับ นะฝั่งอัดก็อัดไปฝั่งดูดก็ดูดมานะเขาเรียก balance balance ของคอมเพรสเซอร์นะในเมื่อ balance มันมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด หรือระบบมันบกพร่องนะครับการอัดก็จะอัด อัดชาร์จตลอด เกิด pressure แรงดันที่มากมากมากเรื่อยๆนะทำให้ชิ้นส่วนของคอมเพรสเซอร์สึกหรอครับ ในที่สุดก็คอมเพรสเซอร์ก็เสื่อมอายุขัยนะครับ ก็น็อกในที่สุดหรือไม่ก็ วาล์วในรั่วทำให้ระบบน้ำยาแอร์ไม่หมุนเวียนแอร์ก็ไม่เย็นท่านก็วิ่งไปเข้า service ช่างตรวจสอบพบว่าคอมเพรสเซอร์เสียคอมเพรสเซอร์พัง นั่นคือต้นเหตุครับ นะหนึ่งน้ำมันคอมไม่หมุนเวียน ไม่พยายามเปลี่ยนน้ำมันคอมนะขับมาเรื่อยครับใช้อย่างเดียวครับไม่ดูแลเลย นะครับ แล้วก็ทำให้ ความร้อนสะสมเยอะน้ำมันคอมเหือดแห้ง นะทำให้ ชุดในคอมเพรสเซอร์นะเกิดความร้อนจัดเกิดความเสียหายขึ้น ในระบบครับ นะก็หนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับส่วนสองครับเติมน้ำยาแอร์มากเกินไป อันนี้ก็มีผลเสียกับคอมเพรสเซอร์ครับ นะน้อยไปก็ไม่ดีครับมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่เย็นครับ นะมากไปก็เย็นอยู่ครับแต่ทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานหนักครับแต่เรามองไม่เห็น พัดลมไฟฟ้าก็ทำ speed อยู่เรื่อย นะทำให้พัดลมในเสื่อมไวโดยที่เราไม่เห็นด้วยเพราะนั้นมันเชื่อมโยงไปหาพัดลมด้วยนะครับ นะครับเพราะว่าคำสั่งมันมาจากความร้อนของน้ำยาแอร์ด้วย ถ้าระบบ high มันร้อนเกินครับมันก็สั่งให้พัดลมทำ speed นะครับ เพราะนั้นตัวกระตุ้นที่ทำให้คำสั่งพัดลมไปทำ speed ก็คือ ระบบความร้อนของแอร์รถยนต์นั่นเองนะหรือน้ำยาแอร์นั่นเอง นะครับที่มีแรงอัดมากจนเกินไปจนเกิดความร้อนณฝั่ง high นะทำให้ต้องแจ้ง ข้อมูลไปหากล่องหลักนะครับเพื่อให้กล่องหลักสั่งให้พัดลมไฟฟ้าทำ speed ขึ้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผม จ่อไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปในรถกันเลยครับผมสตาร์ทประมาณสัก สิบห้านาทีแล้วครับ ขอขออภัยได้เดี๋ยวขอดื่มน้ำนิดนึงครับ พูดไม่ไหวนะใช้เสียงมากครับ นะครับขออภัยนะ ก็ลูกสาวออกมาแล้วฮะว่าไงคุณโอ <laughs> อ่าเราเข้ามาในรถนะครับ ฮึบข้างนอกร้อนจัดเลยครับ นี่ครับอุณหภูมิข้างนอกครับ บอกที่ตัวรถอยู่เลยฮะสามสิบห้าองศาครับ อ่าเดี๋ยวผม ซูมให้ดูนะว่าเนี่ยอุณหภูมิตัวรถเท่าไหร่ครับสามสิบห้า สามสิบห้าองศาซีนะก็ถือว่าร้อนครับ อ่าทีนี้เราเข้ามาดูด้านในกันเลยครับ นะนี่ฮะ หางเทอร์โบฝั่งซ้ายเหมือนเดิมครับถ้าท่านดูใน อี พี หนึ่งนะฮะ ก็คืออ่าจอนี้ครับ นี่ฮะจอนี้ครับ เห็นไหมครับพอระบบน้ำยาแอร์มาครบ นะฝั่งซ้ายมาเลขตัวเดียวเลยครับ แปดจุดหนึ่ง นะชัดเจนมากนะครับ นะอุณหภูมิมาได้โอเคมากนะ แปดจุดหนึ่ง เลขตัวเดียวครับนะถือว่าผ่านนะช่องนี้ครับ มืออังก็เย็นนะเย็นเฉียบเลย นะครับ แปดจุดหนึ่ง อ่าทีนี้มาดูจอสองครับ ก็คือหางตัวนี้ครับอยู่ใกล้พวงมาลัยฝั่งคนขับ นะครับ หางนี้ขึ้นมาครับเป็นที่น่าพอใจมากครับ จากที่เขามานะฮะ สามจุดเจ็ด ครับนี่ฮะ พอดีแสงมองไม่ชัดอ่ะเดี๋ยววางตรงแสงหน่อย นะครับแสงดูไม่ชัดวางตรงไหนดีเดี๋ยวให้ดูตรงแสงนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้แล้วกันจะได้เห็นรอบเครื่องเลยครับ อ่าท่านเพ่งเอาหน่อยแล้วกันพอดีแสงไม่มีครับ สามจุดเจ็ด นะฮะ กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสนะอ่า สามจุดเจ็ด เนี่ยครับ สามจุดหก แล้วครับผมไม่ได้เร่งนะครับท่านดูที่วัดรอบนะ นี่ผมจะเร่งเครื่องให้ดูนะว่าเครื่องติดอยู่ อ่าเนี่ยเบิ้ลนะเบิ้ลเครื่องครับ อ่ารอบความเร็วขึ้นเอ้ยรอบรอบเครื่องยนต์หมุนอยู่นะขึ้นอยู่ครับดูครับ เห็นไหม นะโทโมตัวนี้ครับฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งใกล้พวงมาลัยนะทำได้ สามจุดเจ็ด ถือว่าผ่านมากเลยครับ นะสำหรับกลางวันแบบนี้ครับ สามจุดเจ็ด กลางคืนคงติดลบนะครับ นะกลางคืนต้องติดลบครับฝั่งนี้นะ สามจุดเก้า ได้ไหมฮะ รอบเครื่องอยู่ที่แปดร้อยรอบต่อนาทีนะครับ นะก็จะมี ระบบ นะการปล่อยนะครับการ ระยะชักนะฮะของวาล์ว control valve พูดง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่า control valve นะ ควบคุมนะครับ มันก็จะสั่งให้แรงอัดน้อยลงนะฮะทำให้ แอร์เนี่ยเริ่มตัวเลขเริ่มเพิ่มขึ้นนะคือเย็นน้อยลงนั่นเองคำว่าตัวเลขเพิ่มขึ้น ถ้าตัวเลขลดลงแสดงว่าเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับความหมายนะตอนนี้ทรงตัวอยู่ที่ สามจุดเก้า องศาครับเนี่ยตามลูกศรสีเขียวเนี่ยครับจอนี้นะ ส่วนจอล่างความชื้นครับ เดี๋ยวดูดิครับความชื้นเท่าไหร่ความชื้นยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะขึ้น สี่จุดศูนย์ แล้วครับ นะในกรณีที่มันทำงานนะเมื่อถึงตามกำหนดนะครับที่หน้าจอตั้งไว้ สิบหก องศานะครับ นะแบบนี้ครับ มันก็จะลด ค่าไฟใน control valve ครับ นะทำให้แรงอัดในคอมเพรสเซอร์เนี่ยมากหรือน้อยตาม คำสั่งนะครับนะถ้าเกิดมันต้องการให้เย็นขึ้น มันก็ทำให้แรงอัดให้มากขึ้นครับ การบีบอัดน้ำยาแอร์นะครับหรือการดัน หรือ pressure ที่จะเกิดขึ้นกับน้ำยาแอร์ให้ดันหมุนเวียนในระบบก็จะมากขึ้น นะมีแรงดันที่มากขึ้น มีความร้อนของน้ำยาแอร์ที่มากขึ้น นะครับ มีแรงดันมาผ่านวาล์วบล็อกที่มากขึ้น ทำให้น้ำยาฉีดมากขึ้น นะแล้วได้ปริมาณตามที่กำหนดก็ทำปฏิกิริยาครับแลกเปลี่ยนความร้อนกัน ทำให้ความเย็นเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคร่าวๆนะครับอันนี้คร่าวๆนะครับหรือก็ที่เรียกว่าพลังงานจลน์ล่ะครับ นะท่านต้องลองไปเปิดคู่มือดู ส่วนช่างอย่างเรานะส่วนมากไม่อธิบายละเอียดมากเอาแค่พอเข้าใจ นะบ้านๆเข้าใจก็คือจบ นะแรงดันมาก นะน้ำยาแอร์เดินมากนะตัวควบคุมอุณหภูมิความร้อนก็คือแผงคอยล์ร้อนกับพัดลมไฟฟ้า เมื่อมีอุณหภูมิที่เหมาะสมฉีดเข้าไปในวาล์วบล็อกการทำปฏิกิริยาก็เกิดความสมบูรณ์ความเย็นก็เกิดขึ้นมากน้อยตามลำดับ นะ ง่ายๆครับแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นชุด control valve ชุดนี้ครับเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิ ของความเย็นในรถนะครับพูดง่ายๆ นะแทบทั้งระบบถ้าเราเปิด auto มันจะทำงานเองโดยอัตโนมัติ นะครับส่วนรุ่นนี้จะเป็นแอร์แยกซ้ายขวา ฝั่งนู้นต้องการความร้อนก็ปรับไป ฝั่งคนขับอยากเย็นก็ลดลงมานะเขาเรียกแยก แยกความเย็น นะฝั่งใครฝั่งมัน นะเลือกความเย็นได้พูดง่าย ต้องการให้เย็นน้อยลงเขาก็หรี่ฝั่งนู้นฝั่งผู้โดยสาร นะฝั่งคนขับต้องการให้เย็นขึ้นก็ลดอุณหภูมิลง ปรับให้เย็นขึ้นนะตามลูกศรแบบนี้ครับ ฟ้าก็เย็นเขียวก็ร้อน นะแต่บ้านเราไม่มีเมืองหนาวใช่ไหมฮะ ก็ฟ้าก็เย็นขึ้นถ้าปรับมาทางสีแดงก็เย็นน้อยลงนะสั้นๆครับ หรือเป็นหรือถ้าปรับไปเรื่อยมันจะกลายเป็นฮีตเตอร์ครับ นะ นะเอาเข้าใจง่ายครับ ก็ดูตามจอนี้ ผนวกกันไปเลยครับจอล่างนะฮะผู้โดยสารครับ แปดจุดเจ็ด นะผมผมคงให้ดูไม่ไม่กี่นาทีนะครับเดี๋ยวผมไม่ไหวฮะผม ไม่มีแรงพูดเลยขออภัยเอาไป เอฟ ซี ดูคร่าวๆว่าจาก อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง เห็นความแตกต่างกันมากครับ นะ อี พี หนึ่งฮะจอขวาเนี่ยครับฝั่งคนขับขึ้นมาประมาณ เก้าจุดห้า องศา ตอนนี้เมื่อทำเสร็จนะครับ นะตวงน้ำมันคอมเรียบร้อยนะหารอยรั่ว ชาร์จน้ำยาแอร์เข้าไปนะตามสเปค ก็ทำได้ สี่จุดสอง นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มเร่งเลยนะครับ นะเร่งที่วัดรอบท่านดูที่เข็มนี่ครับเอาสัก สองพัน รอบแล้วดูซิว่าความเย็นจะทำลดลงทำได้อีกไหม นะความหมายอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มนะ เริ่มครับ เร่งไปสัก สองพัน กว่ารอบนะ คร่าวๆคร่าวๆ ดูซิว่าความเย็นจะลดลง อีกไหม นะถ้าเราเร่งอยู่กับที่แล้วความเย็นลดลงครับนั่นหมายความว่าคอมเพรสเซอร์ก็ยังสร้าง แรงดันได้ดีอยู่ แล้วก็ระบบทำงานสมบูรณ์ครับเห็นไหมฮะลงมาที่เจ็ด เจ็ดหน่วยเลย เห็นไหมฮะจากสี่สิบลงมาสามสิบสามเลย นะจาก สี่จุดศูนย์ ลงมา สามจุดสาม ครับ เห็นไหมฮะแล้วปรับไป สองจุดห้า เลย ก็ลงมาอีกแปดครับ เห็นไหมฮะ สองจุดห้า นะครับ ก็พอดี เดี๋ยวกำลังเร่งดูพอดีมีรถเข้ามาคันนึงครับนี่ครับเบนซ์ นู่นครับ นะเบนซ์เข้ามาคันหนึ่งครับ นี่ฮะ อ๋อแสดงว่าเขามาจากพระพุทธบาทนะเมื่อกี้เขาโทรมาครับเบนซ์ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งขออนุญาตแจ้งเขานิดหนึ่งเดี๋ยวกลับมาที่หน้าจอครับ สองจุดแปด โทษครับครับผม อ๋อสวัสดีครับพี่ ที่โทรมา อ๋อมาจอดรถไว้ให้ใช่ไหม ต้องจอดรถไว้เช็คนะครับ มันไม่ละเอียดครับ เดี๋ยวมันไม่สมบูรณ์นะ พอดีผมอัดคลิปนี้อยู่ครับ วันนี้เขาจะมาเช็คเรื่องแบตเตอรี่โชว์นะ วันนี้ผมเร่งไปด้วยนะท่านดูไปแล้วกันครับ สองจุดเก้า พอดีผมทำแอร์คันนี้อยู่ อัดคลิปอยู่นะก็เลยลงไม่ได้ขออภัย
มัน มันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง
คือคุณต้องใช้ห่วงเวลาเบนซ์ไม่ใช่โตโยต้า มัน
เดี๋ยวก็เอารถอะไรกลับ
รถคุณมัน อยากให้เช็คละเอียดมากกว่าครับ อย่าอย่ามองว่าหัวรถไว้เลยผมต้องการความละเอียด เพราะว่ารถพวกนี้ต้องใช้เวลาครับเกิดปัญหาขึ้นมาทีหนึ่งต้องใช้เวลาจริงๆ
รถเช็คไม่ได้เมื่อไหร่อะ
คุณจอดเมื่อไหร่ผมเช็คเมื่อนั้นแต่คุณมายืนรอเช็คไม่ได้นะ แต่เราไม่ใช่ทำเลยนะฉวยโอกาสเอาเงินคุณเราไม่ทำแบบนั้นเราขอเช็คก่อนว่ามันเป็นอะไรแน่เพราะรถมันเกิดปัญหาขึ้น
แล้วก็เราคิดว่ามันเกี่ยวกับแต่ทีนี้ไง คือรถจะขับได้ปกติแต่ว่าแอร์มันไม่เย็น
นั่นแหละสิครับไม่ง่ายขนาดนั้นครับผมบอกเลยมันตัดระบบแอร์แสดงว่าต้องมีปัญหาครับ มันให้เราอะเข้า service ครับ มันไม่ได้ให้เรารีบแก้ปัญหาโดยด่วนตัวรถ save ตัวรถไว้ให้รีบเข้า service แล้วให้ช่างรีบหาปัญหาให้เจอโดยด่วนว่ามันคืออะไรแล้วจัดการสั่งอะไหล่ซ่อม ก็ทำตามขั้นตอนเบนซ์ จะดีมันเป็นประโยชน์แก่คุณครับ เพราะว่า
แล้วถ้าเช็คนี่ทิ้งไม่นานเท่าไหร่
มีรถไม่มีใช้
รถไม่มีใช้
รถไม่มีใช้แล้วรถเสียจะทำยังไงเออผมถามแค่
รถรถมีแอร์แต่มันขับได้อยู่เนาะ
ผม มันเป็นเบนซ์นะครับสามล้านกว่านะครับมือสองมันเหลือไม่กี่แสนก็จริง ผมเข้าใจเนี่ยผมเบนซ์นะนู่นก็เบนซ์สามร้อยอีนี่ก็เบนซ์มาจากกรุงเทพ เนี่ยมาจอดให้ผมทำแอร์เนี่ยครับมาจากกรุงเทพทุกนั้นเลย ก็เขาก็ไปรอโรบินสันกัน คือเราทำเร็วที่สุดแล้วที่นี่ แต่ในเวลารวดเร็วรถคนอยู่ที่อาการเป็นมากเป็นน้อย ถ้าคนอาการเป็นมากจะให้เช็คเร็วมันก็ขัดกับหลักการเนาะ อ่าถ้าอยากเจอแม่นๆที่ไหนไปที่ไหนเขาเรียกจอดทั้งหมดแหละครับผมยืนยันลองดูได้เลยซาวเสียงได้เลย จะกี่วันด้วยซ้ำไปแต่ของผมเนี่ยถ้าคนเช็คเนี่ยประมาณสักสองสามชั่วโมงก็รู้ แต่ไม่อยากให้นั่งเพราะที่นี่ไม่มีระบบลูกค้านั่ง แต่เราก็จะไม่ซ่อมเราจะเช็คบอกคุณก่อนทุกครั้งว่าจะ เปลี่ยนอะไร ไม่ได้ฉวยโอกาสเปลี่ยนแล้วคิดมินไม่ใช่
คงไม่มีอะไรนอกจากว่าเป็นอาจจะเป็นแบตเตอรี่หรืออะไรเพราะมันโชว์มันโชว์ขึ้นแบต
ขอคอมพิวเตอร์เข้าไปเช็ค รถรุ่นใหม่ๆต้องเช็คคอม ช่างจะคาดเดาไม่ได้
อ่า
ผมก็ไม่สามารถคาดเดาได้
ที่เราเปิดปุ๊บเปิดมาปุ๊บมันติดแบตเตอรี่ขึ้นแบตเตอรี่
อ๋อมันเชื่อมโยงกันหลายตัวไดไม่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองมีปัญหาแบตหลัก ไม่เก็บไฟ ระบบฟังก์ชันมีปัญหา มันก็ระงับระบบแอร์ไปอ่ะตอนนี้เขาให้คุณระงับจอดรถตอนนี้คุณกำลังฝืนอยู่ แอร์ไม่เย็นแล้วเป็นคนอื่นสไลด์แล้วครับ เขาไม่กล้าขับเขากลัวพังต่อเนื่องลองหาข้อมูลดูก่อน แต่เห็นว่าสิบเจ็ดโล อ่าก็ให้คุณมา แต่ถ้าคุณอยากรู้เรื่องวันนี้ ก็คุณจะรอไหวไหมนี่มันจะสี่โมงเย็นแล้ว แต่ถ้าคุณทิ้งไว้ให้เราเช็คเราสามารถทำกลางคืนกันได้ไงครับ แล้วเราก็บอกปัญหาคุณก่อนที่จะซ่อม อ่านี่คือ เงื่อนเงื่อนไขนิดเดียวที่ไม่ได้ เอาเปรียบหรอก
พรุ่งนี้เปิดไหมนะ
พรุ่งนี้ก็เปิดแต่มีผมมีตารางรถนัดตลอด คุณก็ใจเนี่ยเรียกมาที่พรุ่งนี้ก็มีรถนัด
พรุ่งนี้เขาไม่ว่าง
อ่า
น่าจะจอดหลายวัน
ถ้าเกิดคุณจอดก็คุณก็จะได้เจอปัญหา มีแต่เขาบอกว่าผมทำเร็วเกินไป คุณลองไปดูใน YouTube อะผมลง YouTube ตลอด เร็วเร็วจนตกใจเลย ตั้งตัวไม่ทันที
ไม่ถ้ามีเครื่องเช็คดูแล้วเช็คดูแป๊บเดียวมันก็รู้แล้ว
ไม่รู้ครับสตาร์ต้องมามวลผลครับ ช่างต้องถอดตัวนั้นดูตัวนี้เช็คตัวนั้นมันใช่ตัวนี้ไหม ไม่ใช่ว่าโค้ดบอกมาเป็นแบตเตอรี่ก็เจอแบตเตอรี่นั้นง่ายครับหมู อย่างนี้เขาเรียกหมู แต่ถ้ามันไม่ใช่อย่างตัวที่ผมบอกล่ะครับ แล้วเราจะทำยังไงดีเราจะบอกข้อมูลผิดไปเหรอ แล้วถ้าคุณเปลี่ยนผิดตัวไปตัวละหมื่นอย่างเงี้ยจะทำยังไงดี มันโดนกันมาเยอะ ข้อมูลมันต้องชัดครับเบนซ์เพราะอะไรมันแต่ละตัวไม่ใช่ถูกๆ
รอให้น้อง แต่ว่าเปิดทุกวันใช่ไหมครับ เดี๋ยวอาจจะ
ผมเปิด
จะได้เอาหาวันหาวันที่ให้น้องเขาเอารถมาเปลี่ยนมาให้ใช้ก่อน
เดินแบบทิ้งไว้สัก สัก แล้วก็แล้วก็เอาแล้วกันนะ
แล้วเดี๋ยวรอให้ไอ้ตัวเอาเอารถมาให้ใช้ก่อน
เอาแล้วกันแล้วกันเดี๋ยวเขา เดี๋ยวช่างช่วยเช็คได้ไหมเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวเขามารับก่อนแล้วเดี๋ยวเช็คเป็นเลย
ใช่เพราะแบตเตอรี่มันโชว์เดี๋ยวคุณจะสไลด์ เดี๋ยวคุณจะเสียกลายว่ามาเสียให้ผมค่าเช็คดีกว่าคุณไปโดนรถสไลด์หลายพัน แล้วมันจะไม่คุ้มนะครับ
แล้วแบบว่าเราก็ อาจจะขึ้นรถลงสะพาน
มา
ไม่ใช่
เดี๋ยวลองโทรถามน้องก่อน
อ่าโอเค
หรือวันนี้รู้ไหมล่ะคะช่างช่างช่างอย่างนี้ถ้าเรารู้ว่าแบบนี้ก็ง่ายเนาะช่างเราจะ ไม่ขาย
ก็รู้เลยฮะรู้
ช่างมีขายไหมช่าง
มันต้องดูเป็นตัวไหนก่อน <laughs> อย่าอย่าให้ชี้ชัดอย่างนั้นเลยครับมันมันเป็นรถเบนซ์นะยังย้ำอยู่ไม่ใช่โตโยต้า
อ๋อ
อ่าไม่โคนละแนวกับยุคสมัยก่อน
ให้เราสามารถรู้ว่าคือ อาจจะมีแบบ เรื่องมันโอนก็ไอ้ตัวนี้มันใช้เอาไอ้นั่นนะเออ
อ่าครับมันระงับแล้วก็ตอนนี้ระงับไม่ให้รถไป ถ้าเราไปเหมือนเราฝืนมันครับเพราะมันไม่ให้แอร์เย็นแล้วครับเราก็จะไปอย่างเงี้ย อ่ารถรถมัน save ตัวมันไว้ไม่ให้เสียเงินเยอะเอาง่ายๆระบบ save ตัวเขาไว้ แต่เราอาจจะ save จะ save ตัวรถไหม
ถ้าสมมติว่าให้ช่างเช็คนะเช็คได้แล้วสักสองชั่วโมงอะไรสามชั่วโมงนะให้ช่างโทรบอกได้ไหมว่า
ได้เลยครับ
เราช่างก็ต้องต้องสั่งแบบเองใช่ไหมล่ะแล้วก็เดี๋ยวเราถึงเวลาเรามาใส่ได้ไหม เพราะว่า รู้ตัวจะใช้แล้วจะเสีย
อ่าก็
แต่เราไม่ได้เปิดแอร์นะตอนนี้
<laughs> ระบบระบบเขาห้ามวิ่งเขาคุณต้องเข้าใจนะสี่ล้าน รถไม่ใช่สี่แสนนะครับ มันเปิดตัวสี่ล้านกว่า มันไม่ให้คุณวิ่งอ่ะ คุณ <laughs> แต่คุณจะไปเนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเออผมผมทำตามระบบเบนซ์น่ะ เนี่ยผมนั่งเช็คอยู่ในเบนซ์ทุกวันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ข้อมูลก็ทำมาจะสามสิบปีแล้วครับ ทำมาตั้งแต่พศสี่สิบสอง
มือถือค่ะเช็คได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ครับนี่ผมเฝ้าจอนี่อยู่ครับผมทำระบบแอร์เนี่ย ผมถ่ายคลิปไว้ครับ
อ๋อ อ๋อเป็นได้นะ
เออผมถ่ายวิดีโอไว้ ผมถึงลงไปคุยกับคุณไม่ได้
อ๋อจ้ะ
พอดีลูกชายเอาอีกคันหนึ่งไปลอง
อ๋อ
อ่าผมเลยให้คุณเนี่ยจอดไว้
อืม
แล้วต้องเช็คขณะเครื่องเย็นด้วย หรือเครื่องร้อนมันเป็น มามันมันหลายลักษณะครับรถเนี่ยครับมาจะมาถึงปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วมัน
แต่พี่มีเครื่องเช็คใช่ไหม
มีฮะทำเบนซ์อยู่
อ๋อ
มีครับ ตรงรุ่นแน่นอนครับ ไม่มั่วแน่นอนครับทำเฉพาะเบนซ์กับบีเอ็มสองรุ่น ญี่ปุ่นไม่ได้ทำครับกระบะไม่ได้ทำ
ได้ไม่ดีเลย
ใช่ครับดูในในอู่นะดูรถที่ทำนะยี่ห้ออะไรมั่ง ไม่มีรถโตโยต้าเลยเห็นไหมฮะอ่าไม่มีเลยฮะ อ่าทำเฉพาะรุ่นเลยครับ ทำเฉพาะรุ่นเลยฮะ ก็ซ่อมในแนวข้างหลังนะที่เห็นรถอยู่ ซ่อมแค่เบนซ์กับบีเอ็มสองรุ่นแล้วมีวอลโว่กับโฟล์ปลาปลาย แต่ตัวหลักที่ผมทำอยู่ก็ที่คุณเห็นนะที่จอดอยู่ อ่าตรงตรงตัวแน่นอนครับ
ไม่รับสาย
ไม่รับสาย ก็เอาอย่างนี้ไหมถ้าคุณจะรอ เดี๋ยวรอให้ลูกชายมาแล้วลองเข้าเครื่องดู คุณนั่งไหวนะ
ไหนไม่เป็นไรเดินไม่
อ่า อ่ะ
วันนี้ตั้งใจมาแหละเพราะว่าน้องเขาบอกว่า
อ่ะ เดี๋ยวครับคุณเห็นซุ้มตรงนั้นไหมฮะ
ว่า
เนี่ยซุ้มไม้ตรงเนี้ย
บอก
อ่ะคุณนั่งซุ้มไม้ เดี๋ยวผมโทรให้ลูกชายรีบมาดูให้ อ่ะโอเค โอเค อาจจะช่วยจะช่วย
จากน้อง
เดี๋ยวจะลำบาก
น้องเขาทำงานไม่รับสาย
ได้ได้ครับผมครับผม โอเค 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 ได้ครับ อ่ะโอเคครับ เอ ซี ผมคุยกับลูกค้าอยู่นะครับ ก็คงจะเท่านี้ก่อนนะฮะ แปดจุดหก นะ ไปตามเป้าครับนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe นะครับ จากที่ผมได้พูดไปนะ แล้วก็จนลูกค้าก็ต้องไม่ไม่ยังไม่กลับบ้านนะ ก็เดี๋ยวผมทำให้เขาหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆเขามาครั้งแรก มาจากอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีครับ ทำได้ สี่จุดหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวผ่านแล้วครับ เดี๋ยวโทรเรียกไทเกอร์นะ มาทำรถแล้วคันนี้ไปส่งลูกค้าครับ ลูกค้านั่งรออยู่ที่ อ่า โรบินสันนะครับ ก็โอเคครับ ผ่านแน่นอนเย็นเฉียบเลยอันนี้ผมมืออังเลย นะ อันนี้เดี๋ยวจะหาว่าไม่เย็นดูเป็นตัวเลขแล้วกันตัวนี้ครับ สี่จุดหนึ่ง องศาสี่เซนเย็นแน่นอนครับเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลย นะครับ เย็นทุกช่องครับ นะเย็นเฉียบครับ นะตัวเลขก็บอกอยู่แล้วครับว่าเย็น นะครับ ไม่ใช่สี่โมงเย็นนะ ตอนนี้สี่โมงกว่า ไม่ใช่สี่โมงเย็นนะแอร์เย็นนะขอไป อ่าโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมดูแลลูกค้าก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ